มาดู part นี้นะครับ อันนี้จะเป็นตอบคำถามจากทางบ้านนะครับรวบรวมคำถามของนักเรียน พอดีผมเห็นคำถามมันเยอะมาก ถ้าพิมพ์นี่น่าจะเป็นวัน นะครับ มาเริ่มจากคำถามแรกก่อน มาจากคลาส basic อันนี้จะเป็นรวมๆนะรวมหลายๆคลาสนะครับ อาจารย์ครับทองคำจะวิ่งไปถึงไหน ทองคำจะวิ่งไปถึงไหนเหรอครับเอาภาพใหญ่แล้วกันนะ ภาพใหญ่เนี่ย ไม่ได้มองขึ้นครับ ถ้าภาพใหญ่เนี่ยอันนี้ผมมองลง แบบลงเละเทะเลยเดี๋ยวขึ้นไปก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ผมมองลงแบบลงเละเทะเลยลงแบบ ลงมาถึงเนี่ยถึง 1,300 เนี่ย นะ ทำไมถึงมองลงนะครับถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยคือดาวมันเสีย Dow Theory ครับมันเสียค่อนข้างเยอะเสียหลายดาวแล้วเทรนด์มันจะมี เขาเรียกว่าเทรนด์จะมี damage ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้นตัวเนี้ยเดี๋ยวรอดูนะครับน่าจะย่อลงมาลึกพอสมควรนะทองคำย่อแบบ 1,300 เลย นะครับ หรือใครจะมองขึ้นก็ได้นะแต่ผมไม่ได้มองขึ้น นะครับ เพราะว่าในเชิงเทคนิคเนี่ยตรงนี้มัน ดาวมันเสียแล้วนะครับถึงมองขึ้นก็ขึ้นเป็น truncate ขึ้นเป็น truncate หมายถึงว่าขึ้นไปบริเวณเนี้ยครับบริเวณเนี้ย ขึ้นมาสัก1 2 3 3 ครั้งเนี่ยแล้วก็มองลงอยู่ดีอะนะครับ จุด cut loss เราจะเป็นบริเวณเหนือ high เดิมเหนือ high เดิมพอสมควรนะประมาณสัก 2,150 อะไรเงี้ย นะครับถ้าเบรกแล้วมันมีแท่ง Big Black Big White อะไรเงี้ยก็ follow buy ได้ แต่ว่า ไม่มองขึ้นละสภาพนี้นะครับมองลงประมาณลงมัน 1,300 เลย นะครับ ทำไมถึงมองลงราคานั้น Dow Theory ครับใน basic มันเสีย นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ตัวถัดมา เดี๋ยวนะผมเอาปากกามาขึ้นมาก่อนอันหนึ่ง อาจารย์ครับในคลาส13เหรียญที่อาจารย์มองบิตคอยแม่นจังเลยครับ13เหรียญเหรอ13เหรียญนะ13เหรียญ13เหรียญ น่าจะเป็นไอ้ฝาเปิดนี่ป่ะ Open Sky ใช่ไหมครับน่าจะอันนี้มั้ง ผมเช็คดูนิดหนึ่ง Bitcoin จำได้ไหมครับว่า ในคลาส13เหรียญเนี่ยมันจะมีอันนี้ของ ห้องออนไลน์นะอันนี้ของเรียนออนไลน์นะครับอันนี้ part ที่2 part ที่เดี๋ยวนะอ่านคำถามแป๊บหนึ่ง ราคาเป้าหมายจาก 20,000 คูณ 3 เป็น 60,000 แล้วรู้ได้อย่างไรว่าราคาจะลงกลับมาที่ 20,000 ครับ เป็นเพราะว่างี้ครับ Bitcoin เนี่ยที่กราฟปัจจุบันเนี่ย นะครับ เห็นนะผมหาบิตคอยกันเนี่ยอันนี้เป็นบิตคอยกราฟปัจจุบัน นะครับบิตคอยกราฟปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าทรงเนี่ยเป็นทรงที่ไม่เคยผิดหวัง นะครับแต่อันนี้มันเป็นทรงในอนาคตนะครับเวลาเราดูทรงในอนาคตแล้ววิเคราะห์เนี่ยใครๆมันก็วิเคราะห์ได้มันก็พูดได้มันก็ดูได้เพราะมันดูไม่ได้ยากแต่ผมมองบิตคอยย่อค่อนข้างลึกนะ ประมาณสักหมื่นกว่า13,000นะครับ เดี๋ยวนะ ผมทวนตรงนี้ก่อน
คือราคาต้องอาจจะมี sideway สมมติเมื่อตอนที่มีนักเรียน
เสียงหล่อไว้
ไม่ เสถียร
นี่ไง
เห็นไหม
unsuccessful ใช่ไหม
งั้นนะครับเวกองอยู่ 20 กว่าแท่ง
ที่เราถาม part นี้ใช่ไหม
ผมยังไม่เห็นแนวรับแม้แต่แนวเดียว เพราะฉะนั้นนะครับถ้ามันย่อทรงนี้ก็จะไม่เคยผิดหวังเช่นกัน นะครับ
เห็นปะ
ถ้าให้ผมเดา
นี่คือมองตอนนี่คือคลาส13เหรียญนะครับ หัวข้อ Open Sky นะ อันนี้ค่อนข้างคมเลยนะ อันนี้คือมองลงตั้งแต่ตอนมันยังขึ้นอยู่เลยนะนี่ล่วงหน้าปีกว่านะ Publish เมื่อไหร่อ่ะปี 2021 อ่ะนี่คือล่วงหน้าปีกว่านะ นี่ครับคือรู้เลยว่ามันลงแน่สภาพเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นทรงที่ไม่เคยผิดหวัง ถูกต้องครับ ส่วนจะลงลึกไหนมันจะเป็นแนวรับแรกที่เขามี
เรา น่าจะเกี่ยวกับไอ้ตรง stake ครับ รู้จัก stake
Stake Ethereum
เพราะงั้นเวลาเป็นฟ้าเปิดแบบ unsuccessful แบบนี้มันก็จะย่อค่อนข้างลึก
ใช่ไหม นี่ไง
นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ
บิตคอยถ้ามองก็ประมาณนี้ครับ จริงๆมันไม่น่าจะ kill main imp ผมว่านะไม่น่าจะ kill main imp ทิ้งน่าจะประมาณ 76.4 วัดฝั่งตรงข้าม น่าจะ นี่ก็76แล้วนะเนี่ยแต่พอดีว่ากราฟมันเนี่ยมันไม่ได้มีชะลอเทรนเลย ถ้าลงเป็น3ขยายมาขนาดเนี้ยอันนี้ลึกน่าจะ ทำให้ Head and Shoulder บริเวณนี้ นะครับ <coughs> แล้วก็ดิ่งลงมาแบบนี้ อันนี้น่าจะมารับตรง body แท่งนี้พอดีแล้วก็ขึ้นทำให้ Head and Shoulder นี้อันนี้ถ้าลงวันที่น่าจะประมาณเดือน9เดือน9ปี2023อะไรแบบนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปตรงนี้มันจะขึ้นน่าจะประมาณสักเดือน1ปี2024อะไรประมาณนี้นะครับปัจจุบันปี2022นะ อันนี้ในมองในภาพใหญ่นะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันจะมีช่วง halving ของ Bitcoin พอดี เราก็ไม่ต้องรีบซื้อเพราะมัน saucer นานอ่ะเห็น BP ไหมครับเห็นตรงใช้เซฟป่ะเขา saucer นานแล้วไม่ต้องรีบครับ คือมันขึ้นก่อนก็ขึ้นได้นะครับแต่ถ้าขึ้นก่อนก็ย่อลึกอยู่ดีไม่ต้องรีบ นะครับ ถัดมา อาจารย์ครับดาวแท้ดูอย่างไร ดาวแท้ดูร้อยๆครับ ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปร้อยๆก็อันนั้นคือดาวแท้เลย อย่างอันเนี้ยนะครับ อันนี้วิ่งไปร้อยร้อยเนี่ยดาวแท้ แล้วตอนราคามันย่อลงมาเนี่ยสะบัดดาวแท้เสียแล้วหนึ่งตัว ถ้าเสียดาวแท้ปุ๊บแปลว่าราคาเริ่มเปลี่ยนเทรนด์ การเปลี่ยนเทรนด์แปลว่าเขาจะเลือกอีก2 option ที่เหลือ ก็คือเลือกทางเป็น sideway กับเลือกทางเป็นขาลง ในเคสนี้เลือกทางเป็น sideway เพราะว่าราคาทำ same high same low นะครับทำไมอันนี้ยังมองเป็นขาลงไม่ได้ มองเป็นขาลงได้ในระยะนี้ครับใน cycle นี้ อันนี้มองเป็น cycle นี้มองเป็นขาลงนะ แต่ว่าดาวตัวเต็มจอนี่คือเต็มจอนะ ถ้าเต็มจอเนี่ยอันเนี้ยจะเป็น sideway นะครับ ที่จะมี C trap C trap ก็คือไอ้ตรงเนี้ยระยะที่เบรกเนี่ยนะครับจาก sideway ก้อนเนี่ยมันจะส่งไม่ถึง100เนี่ยมันจะส่งไม่ถึง100นะครับ ส่งมาสักครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ส่งมาแถวนี้นะครับ เห็นภาพนะครับ อันนี้เป็นพวก C trap นะบิตคอยน่าสนใจนะ จริง ๆ ราคาเนี้ยมันน่าจะติด action นิดหน่อยนะครับ จริงราคานี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ติด action นิดหน่อยน่าซื้ออยู่เหมือนกัน จุด last buy เลยแหละ แต่มันไม่น่าเอาสามขยายลงมา เอาสามขยายลงมาเงี้ยมันขึ้นยาก อย่างเงี้ยครับเนี่ยเอาสามขยายลงมาเงี้ยมันขึ้นยากมันชนแนวรับด้วยสามขยายชนแนวรับเงี้ยขึ้นยากนะครับ แล้วยิ่งมันเป็นช่วงก่อน halving ด้วยอันนี้เสร็จเลยนะถัดมานะครับอาจารย์ดูได้อย่างไรครับว่าปตท OR จะขึ้นไป 36 บาทใช่ครับก็เวลาเปิด IPO ดูง่ายๆเวลาพวก IPO มา 18 บาทถูกไหมครับ18 บาทแล้วคูณ 2 ไปก่อนเลย เพราะว่าสมองมนุษย์เราเป็น linear ถูกปะในคลาสก็จบที่ 36 นะครับ แล้วก็ TP จบเลย แล้วก็ short ทิ้งก็ได้ หรือว่าจะไม่เล่นก็ได้ เพราะว่ากราฟมันตายนะครับ เวลาคน TP เยอะๆ แล้วกราฟมันจะวิ่งยากนะครับ ถัดมาทองลงหุ้นลง FX ลงเงินอยู่ที่ไหนครับคิดภาพนะครับ เรามีทองหุ้น FX น้ำมัน BTC ถูกไหมครับ เพราะงั้นตอนนี้ทุกอย่างลงหมดทองลงหุ้นลงหุ้นหุ้นนี่วิเคราะห์เสร็จแล้วนะ ไปดูหุ้นนิดนึงนะครับUS 30หุ้นนี่วิเคราะห์เสร็จแล้วนะ หุ้นเนี่ยวิเคราะห์เสร็จแล้ว saucer เสร็จแล้วนะครับ เตรียมพร้อมลงเต็มที่แล้วขาลงโครงสร้างค่อนข้างแข็งปักนะครับโครงสร้างแข็งแรงอยู่นะ ถ้าใครจะ short ผมว่ารอสักเดือนหนึ่งแล้วค่อย short นะครับ short ราคานี้ cut loss ค่อนข้างไกล ถ้าเองจะ sell ราคานี้เนี่ย cut loss ต้องอยู่ตรงนี้ นะครับ ค่อนข้างไกล ลงทีตัวเนี้ยลงหลุด ลงหลุด ลงเนี้ยหลุดเลย ลง new low เลย นะครับ หุ้นลง สวยนะตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่ง UK 100นะครับหุ้นอังกฤษ ตัวนี้ค่อนข้างสวย ตัวนี้รอ sideway อีกสักตัวหนึ่งแถวนี้ นะครับ แล้วก็ทิ้งดิ่งนะครับ อันนี้หุ้นอังกฤษนะ ส่วนพวก Tesla Apple เหมือนกันครับ Tesla Apple ก็เหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ใน US 30 เหมือนกัน นะครับ เล่นหุ้น tech ดีไหมครับจาน หุ้น tech เหรอวะ ไม่เล่นน่ะ ช่วงนี้มันลงหมด สายที่หุ้นลงก็เนี่ยครับ ดอกเบี้ยมันขึ้น คือมันจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เขาขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมครับ ดอกเบี้ยเนี่ยประมาณสักผมไม่แน่ใจเลขนะ ประมาณสัก 2-3%นะครับ ดอกเบี้ย แล้วเขาก็บอกว่า มีแนวโน้มว่าจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นจุดจุดหนึ่งเนี่ย ถ้าพันธบัตรมันขึ้นดอกเบี้ยขนาดเนี้ย นะครับทำธุรกิจไปก็ไม่คุ้มแล้ว เพราะอย่างสมมุติว่าบางธุรกิจ อย่างอะไรอะธุรกิจค้าปลีกอะไรเงี้ย ค้าปลีกมันกำไรเท่าไหร่อะ5% 5%ถึง7%อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย ถือพันธบัตรเฉยๆ นิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้2-3%ละ เพราะงั้นก็คนเขาก็ไม่ทำธุรกิจกันแล้วเขาก็ไปถือพันธบัตร นะครับ แต่ว่าประเด็นคือถ้าอเมริกามันขึ้นดอกเบี้ยขนาดเนี้ยนะครับ มันจะบังคับให้ประเทศอื่นทุกประเทศขึ้นดอกเบี้ยตาม เพราะว่าอะไรคิดภาพนะ ถ้าไทยเราไม่ขึ้นดอกเบี้ย เงินมันจะไหลออกไปที่อเมริกา เพราะอเมริกาดอกเบี้ยมันเย้ายวนถูกไหมครับ เขาก็ให้ดอกเบี้ยพันธบัตรให้เยอะอ่ะอย่างคิดภาพแล้วกันสมมติว่าถ้าผมขายไก่อยู่เงี้ย ผมจะขายเพื่ออะไรอ่ะกำไร5%ถูกป่ะ เองไปเอาตังค์ไปอเมริกาดีกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สมมุติว่าอย่างบ้านเราเนี่ยดอกเบี้ยมาสัก1%ถูกป่ะ ถ้าไม่ขึ้นเงินก็จะไหลออกไป เพราะงั้นเราต้องขึ้นให้มันพอๆอเมริกาไม่งั้นเงินมันจะไหลออก แต่ประเด็นก็คือเราเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปไม่ได้เพราะถ้าขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปเนี่ย มันจะลำบาก ลำบากคืออะไรต้นทุนทางธุรกิจมันจะเพิ่มขึ้น เวลาต้นทุนทางธุรกิจมันเพิ่มขึ้นมันผลักภาระให้ผู้บริโภคนะครับ เวลาผลักภาระให้ผู้บริโภคก็พวกเราเนี่ยแหละเงินเฟ้อก็จะพุ่ง นะครับ เพราะว่าของแพง แต่ในมุมมุมนึงอ่ะเขาบอกว่า ถ้าดอกเบี้ยเพิ่มเนี่ย เงินเฟ้อมันจะลด แต่ผมว่ามันเป็นเคส by เคสนะ มันใช้ไม่ค่อยได้แต่ผมว่าโดนผลักภาระแน่นอน นะครับ ประมาณนั้น เพราะงั้นปัจจุบันเนี่ยเงินอยู่ในดอกเบี้ยนะครับ ถ้าใครดูกราฟดอกเบี้ยไม่เป็นเข้าไปที่ Trading View นะครับ พิมพ์คำว่าBY ป่ะ Bond Yield Bond Yield something สักอย่างอ่ะ ผมจำไม่ได้ละ ใช่ไหม Bond Yield มันจะมี bond BYUS ผมจำไม่ได้เมื่อกี้นี่ US 10 year นี่ US 10 year นี่ครับบอลอุ้ย 3.4% เมื่อกี้ว่า 2% ก็เยอะนะ นี่ 3.4% เลย แล้วดูขาขึ้น ดูโครงสร้างเขา ดูโครงสร้างราคา กด buy เลยได้ไหมเนี่ย buy buy แล้วกัน <laughs> นี่ถ้ามีโบรกเกอร์ให้เล่นนี่ buy all in นะ ขอดูกราฟใหญ่ดิ โอ้โห สภาพ <laughs> เหมือนราคาน้ำมันนะครับทรงเนี้ย ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่างนี้มีลุ้น 6%นะ ดอกเบี้ยถ้าทำ saucer อย่างเงี้ย มีลุ้นนะ ใจเย็นนะ ค่อยๆขึ้นนะ ดอกเบี้ยขึ้นนี่ไส้แตกนะ เงินเฟ้อมันพุ่งนะเฟ้ย อ๋อ <laughs> อ๋อ โอเค โอเค ถ้างี้รู้แล้ว ไม่บอก เดี๋ยวค่อยบอกในคลาสเรียนสด <laughs> เดี๋ยวนะ ขอดู US 2 year มีปะ US 2 year ขอดู bond yield แล้วกัน bond yield มันชื่อ US อ๋อ US 02ปะโถ US 02 year นี่ไง เอ็งคิดดูนะ เอ็งคิดดูนะ ก็เป็นบอลนะ 2 ปีนะ 3.3 3.4 เห็นปะ 3.4 นะ 2 ปีนะ 3.4 นะ แล้วดู US 10 year แล้วดู 3.4 เหมือนกัน เป็นเองจะซื้อพันธบัตร10 ปีป่ะ ไม่ซื้อ ซื้อน้ำดอยแล้วก็ไปซื้อ 2 ปีถูกป่ะ มันถึงเกิดเหตุการณ์ไอ้เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้แล้วชื่อภาษาอังกฤษยากๆ อะไรสักอย่างที่ปกติพันธบัตร2ปีเนี่ยมันต้องให้ผลตอบแทนน้อยกว่า นี่พันธบัตร2ปีให้ผลตอบแทนเยอะกว่าคนก็มาซื้อพันธบัตร2ปี นะครับ ก็ รู้สึกว่าตอนนี้volume ในพันธบัตรน่าจะ100กว่า trillion แล้วมั้ง117แล้วป่ะ อันนี้เขาไม่ขึ้น performance ดีอะเนี่ย <laughs> performance ดี เนี่ยจริงจริงๆอ่ะน่ามาซื้อดอกเบี้ย ซื้อพันธบัตรอเมริกานะครับ น่าสนใจ ก็เงินมันไหลออกจากตลาดครับ มาเข้าพวก bond yield เข้าพันธบัตรเนี่ยแหละนะครับ หุ้นมันก็เลยลง ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ถัดมา อาจารย์ครับช่วงนี้ถ้าของเร่งลงหมด ช่วงนี้ sideway หมดทุกตัวเลยครับ ไม่ sideway ครับ เดี๋ยวมันจะลง ถ้าเวลาลงมันจะลงประมาณสักเดือน 6ปลายปลายไปสู่เดือน7แถวๆนั้น ทองคำนู่นเนี่ยเดือน9นะครับ ถึงจะเล่นเทรนได้นะ ตอนนี้มันเป็น sideway นะครับGJ เป็นอย่างไรบ้างครับ GJ เนี่ยเกลียดมากเลยคำถามเป็นอย่างไรบ้างครับ <laughs> มันก็เป็นกราฟอ่ะมึงจะให้มันเป็นยังไงวะ <laughs> ผมไม่ได้มองขึ้นนะ GJ เพราะว่าโครงสร้างขาขึ้นเนี่ยค่อนข้างช้ำพอสมควรนะครับ โครงสร้างราคาแบบนี้ไม่มองขึ้นมอง Head and Shoulder มากกว่า มองเนี่ยมองลงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยน่าจะลงประมาณเดือน ถ้าจำไม่ผิด GJ เดือนอะไรวะเดือน8ป่ะ เดือน8ถึงเดือนเท่าไหร่เดือน11มั้งแถวๆนั้นใช่ป่ะ เดือนประมาณนั้นน่ะแถวขาลงเนี่ยนะขาลงเนี่ยนะ แล้วก็ไอ้ตรง sideway เนี่ยอาจจะ sideway สักปีหนึ่ง sideway ปีหนึ่ง นะครับ ใช่ป่ะประมาณสักปีหนึ่งแล้วก็ค่อยดิ่งปีน่าจะ2024อะไรประมาณนั้นอันนี้ GJ นะครับเพราะงั้นถ้าจะเล่นก็เล่นภาพระยะสั้นได้นะครับ อาจารย์ UCAD VCOP หรือเปล่าครับ UCAD VCOP เหรอครับ UCAD VCOP COP ขึ้นนะดิ เดี๋ยวนะผมนึกภาพกันนะทองลง US ขึ้นโอเคUCAD VCOP ขึ้นถูกต้องครับแต่ถ้าขึ้นเนี่ย เฮ้ยสวยนะเนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็มองย่อน่าจะย่อประมาณนี้นะครับแล้วก็พุ่ง สวยค่อนข้างสวยพอสมควรแต่รู้ไหมว่าถ้า USDX ขึ้นแบบเนี้ยคือ US ไทยบาทก็ขึ้นนะ แล้วเวลาเองใช้น้ำมันใช้โคตรแพงนะน้ำมันน่าจะมี80บาทได้นะ ดูน้ำมันหน่อยแล้วกันน้ำมัน spot <coughs> crude ใช่ไหม อ้าว Brent crude oil Brent crude Brent crude oil Brent crude oil น้ำมันระยะสั้นไม่ขึ้นครับระยะสั้นย่อนะ ระยะสั้นเนี่ยย่อประมาณสัก น่าจะมีเกือบครึ่งปีที่ sideway นะ เกือบครึ่งปีอะที่ sideway แล้วค่อยพุ่งนะครับเพราะงั้นน่าจะได้เห็นน้ำมันลิตร80ถ้าไม่มีใครพยุงนะน่าจะมีลิตร80อะนะครับผมจำไม่ได้แล้วตอนที่น้ำมันมัน150เหรียญอะ น้ำมันไทยราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วน่าถ้าจะไม่ผิดสมัยตอนนั้นเขาติดแก๊สกันใช่ไหม ที่ติดแก๊ส NGV แก๊ส LPG เลยนะถ้าจะไม่ผิดประมาณ40กว่า50บาทเนี่ยแหละ นะครับ ถ้าน้ำมันระยะสั้นผมมองย่อนะมองย่อลงมาหน่อย นะครับอุ้ยไม่ย่อไว้เป็น V cop ว่ะ คอปนี่ละขึ้นโอเคโอเค โหโครงสร้างราคาดี เป็น V cop ฟ้าประทานนะครับมันอยู่กลางมิด3นะครับก็ไม่ยากก็ถ้าน้ำมันขึ้น ของมันจะแพงขึ้นนะครับเพราะงั้น สิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ก็คือเวลาเราทำงานแบบ fix เงินเดือนเนี่ยคือเงินเดือนเราไม่ขึ้นถูกไหมครับแต่ว่าของมันจะแพงขึ้น 5% 10% ทุกปีอ่ะแล้วยังคิดภาพนะ มันไม่ได้แพง 5% 10% นะเมื่อวานน่ะผมไปซื้อแอร์เครื่องหนึ่ง รู้สึกว่าแอร์เครื่องเนี่ยประมาณสัก 20,000 ถูกป่ะสมมตินะแอร์เครื่องประมาณสัก 20,000 ผ่านไปแค่วันเดียวนะ คืออารมณ์แบบเมื่อวานไม่ได้เอาตังค์ไปอ่ะ เมื่อวานไม่ได้ซื้อตัดสินใจใกล้เคียงกังไงกะว่าซื้อในเน็ตถูกกว่าอะไรเงี้ย วันนี้กลับไปซื้อที่ร้านเดิมนะ 21,000 ไม่ลดด้วย 21,000 ขึ้นเฉยเขาบอกเอาของมาแพง เนี่ยวันเดียวนะเป็นร้านค้าแบบชั้นนำเลยนะ 1,000เลยนะขึ้นแพงนะขึ้น 5% 5 ใช่ป่ะ 5% เกือบ 10% แพงมาก นะครับ วันเดียวนะ แพงมากราคาของราคาสินค้าแม่งน่ากลัว นะครับเพราะงั้นถ้าน้ำมันขึ้น new high ไปอีกอะ เวลาเราทำงานแบบ fix rate อะเงินเดือนเราเงินเดือนประจำถูกไหมครับแล้วถ้าน้ำมันขึ้นไปอะ เงินเฟ้อมันขึ้นอีก 10% 20% ไง แต่เงินเฟ้อจริงๆผมว่าไม่ได้ขึ้น 10% หรอกขึ้นมากกว่านั้นไม่ได้ขึ้น 5-6% หรอกขึ้นมากกว่านั้นนะครับ เงินเฟ้อจริงๆน่าจะ 20% เพราะของมันแพงขึ้น 20% ของจริงเลย นะครับเพราะงั้นเนี่ย จริงๆอาชีพการลงทุนมันได้เปรียบนะเพราะมันเล่นขาขึ้นขาลงได้แล้วสมมติถ้าเองเล่นดอกเบี้ยได้นี่โคตรมัน นะครับไปหาเปิดพอร์ตดู นะครับ เดี๋ยว อาจารย์ครับทองสกุลอะไรดีที่สุดครับน่าจะทองเจป่ะ ใช่ไหมทองแจ็ค เนี่ยทองแจ็คสวยสุดเพราะว่าทองแจ็คมันขึ้น wave 5นะครับ จะเรียกทองเจก็ได้ทองเย็นก็ได้ แต่ภาษานักพนันน่ะนะครับเขาเรียกทองแจ็ค <laughs> เดี๋ยวนะเช็คของนิดนึงว่าแรงส่งเขาไปสุดหรือยังนะครับ แรงส่งก็ไปสุดแล้วก็ สวยนะตัวนี้แต่อาจจะต้องรอ3 Impact นะครับ1 2แล้วก็3 Impact แล้วก็ดิ่งตุ่ม นะครับน่าจะลงประมาณสิ้นปีนี้แบบลงมาชัดๆที่นี่นะครับสิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าก็ดิ่ง แต่ปีหน้าคงไม่ได้ดิ่งต้นปีหรอกมั้ง นะครับไม่แน่อาจจะดิ่งคือมันมีงี้ถ้ามันดิ่งต้นปีมันจะ sideway กลางปี ถ้ามัน sideway ต้นปีมันจะดิ่งกลางปีง่ายๆก็เตรียมตังค์ไว้ก่อน short เล่น นะครับแต่ว่าต้องรอ saucer ให้มันเสร็จนะ ทรงนี้มองขึ้นได้ไหมมองขึ้นลำบากครับ มองขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นได้ขึ้นได้ เองก็วาง cut loss แถวๆนี้ เนี่ยวาง SL แถวนี้ ถ้ามีแท่ง Big Black Big White แถวๆนี้แถวๆ SL นะเราก็ buy คืนนะครับ buy ก็ไปจบอีก100%นะครับ ก็ไปจบแถวๆนู่นนะ30,000กว่า นะครับนี่อันนี้ทองเงินเยน หมดยัง เพราะงั้นโดยสรุปนะครับ ระยะสั้นหุ้น ระยะสั้นสมมุติว่าถ้าไม่มีตัวเล่นนะ sell หุ้น นะครับ sell ทอง definition คำว่าระยะสั้นเนี่ย คือประมาณ 6 เดือนนะครับ ประมาณ 3-6 เดือนนะ นับจากวันนี้นะ นับจากอันนี้เดือนอะไรอะเดือน6ป่ะ นะครับ ประมาณสัก3-6 เดือนนับจากตรงนี้ แล้วก็ดู Wyckoff นะ รอ Wyckoff Koff แท้นะ มันจะมี Koff แท้ Koff เทียม Koff แท้มันจะอยู่23 38นะครับ Koff เทียมอยู่50นะ Koff เทียมไม่เอานะ Koff เทียมไม่สวยนะครับ เล่นเล่น Koff แท้น่าจะง่ายกว่า นะครับ หุ้นหุ้นลงทองทองลง อะไรกัน FX FX เล่นเป็นตัวตัวไปแล้วกัน FX เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนะครับBTC BTC BTC ก็ลงครับ แต่ว่าลงเป็น sideway นะ จนกว่าจะ halving นะครับ แล้วก็พันธบัตร นะครับพันธบัตรมองขึ้น ขอดู FX ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอดู USD ไทยบาทก่อน ปกติเห็นนักเรียนหลายคนถามโอ้โห โคตรสวยเลย เจริญละ เดี๋ยวนะ แนวต้านแนวนี้ ติดไปแล้ว ก็สวยครับ สวยจริง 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 จริงๆผมว่ามีลุ้น37 บาทอะ ถ้าขึ้นทรงเนี้ยนะ มีลุ้น37 บาท แล้วเป็นการขึ้นที่รุนแรงด้วยนะ รุนแรงและขึ้นเร็ว แต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะครับ ต้องประมาณน่าจะ6 เดือนเลยอะตัวเนี้ย นับจากวันเนี้ย นะครับ เห็นภาพไหมครับ เวลาเขาขึ้นเขาจะย้ำเส้นก่อนนะ ใครจะ short ใครจะ buy จะ sell ก็ รอสัญญาณ buy sell นิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะลงมาย้ำเส้น ถ้าต้องการขึ้นเป็นโครงสร้างแข็งแล้วขึ้นถาวรนะเขาจะลงมาย้ำเส้นเงี้ย แล้วก็เด้งขึ้นมาเงี้ย นะครับ แล้วก็จุดนี้จะเป็น cut loss เรา อันนี้ก็วาง SL ไว้นะครับ จะสวยนะ USD ไทยบาทนะครับ ถ้าวิ่งทรงนี้ก็ very good นะครับ สมมุติถ้าไม่ขึ้นมันจะเป็นไง ถ้าไม่ขึ้นมันจะเป็นเงี้ย มันจะวิ่งลงมา ทำ head and shoulder เงี้ย แล้วก็ดิ่งนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดี นะครับ เราจะได้ไม่ต้องใช้ของแพง ไม่งั้นของจะแพงทุกอย่างเลยนะ ถ้าUSD ไทยบาทขึ้นไป 37 38 นะ iPhone เครื่องนึงน่าจะล่อไป 70,000 แล้วมั้งเนี่ย แพงมาก นะครับ แล้วส่วนมากเรานำเข้าด้วยสิ คือสมมติว่าถ้าเองไปอ่านข่าวอะไรเงี้ย เราส่งออกเป็นหลักอะใช่ แต่มนุษย์ไอ้รายย่อยตามอย่างมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราอะไรเงี้ย เรา ลองเองลองมองมารอบข้างเด รอบๆตัวเองเลยอะ มีอะไรของไทยมั้งอะ ไอโฟนที่เองดูอยู่นั่นก็ของนอกถูกปะล่ะ ไอ้ปลั๊กสามตาปลั๊กไฟเองก็ของเมืองนอกถูกไหมครับ ปลั๊กสามตาอาจจะมีมกไทยบ้าง แต่ยี่ห้อโตชิโน่นี่ไม่ใช่ของไทยแน่ๆ <laughs> หรือของไทยผมไม่รู้อ่ะ อะไรอ่ะ เสื้อที่ใส่บางทีอาจจะไม่ใช่ของไทย คือ เรา ส่วนมากของในบ้านเรา นำเข้าหมดรถเก๋งเราก็มารถเก๋งเราก็นำเข้า นะครับนำเข้าอะไรผลิตอยู่แหลมฉบังเนี่ยแหละ นะ อันนี้เป็นUSD ไทยบาทนะครับ แล้วก็เป็นหุ้น เพราะงั้นโดยสรุปง่ายๆก็ short หุ้นนะครับ ตัว forex นี่ซื้อเป็นตัวๆไปนะครับ ก็มอง USD X ขึ้นแล้วกัน เพราะว่าบอนด์มันขึ้นนะครับ เวลาบอนด์ขึ้นก็ต้องแลกเงิน USD ก่อน เอาไปซื้อบอนด์ นะครับ แล้วก็น้ำมันขึ้นแต่คงไม่ขึ้นในเร็วๆนี้ นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทำถามตอบคร่าวๆนะครับ อ่ะ ไปละเจ๊เจียน